สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูยังไม่มาอันหนึ่งอันหนึ่งตื่นหรือยังคะตอนนี้ครูยึดแล้วนะ
ใครแย่งหน้าจอคุณครูแล้วคะ บอง
อัง
บอง
อัง
หนูเป็นใครคะ
เป็นใครคะ
คุณครูถามหนู
หนู
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ไม่บอก ไม่บอก แล้ววันนี้บองมาทำไม
นี่บังมาทำไม
มาสอนปหนึ่ง
อันหนึ่ง
มาสอน
สอน
มาสอน
สอน
จะสอนได้ไหมเนี่ย พูดยังไม่ถูกเลย อ้าวสระตัวที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ฟังนะ เดี๋ยวบองจะสอน
บังจะสอน
อ้าว ว่าตามคุณครู
ว่าตามคุณครู
ว่าตามบองนะคะ
ตามบังนะคะ
อ่านตามบองนะคะ
ตามบังนะคะ
อ่านไปไหนล่ะ
อ่านไปไหนล่ะ
พูดคำว่าอ่านด้วย
อ่านด้วย
เออคำว่าอ่าน
อ่าน
เออ นั่นแหละ อ่าน
อ่าน
ตามบองนะคะ
นะคะ
ตาม
ตาม
บองนะคะ อ่านตามบองนะคะ
ตามบังนะคะ
สระอัว
สระอัว
อ้าวไหนปหนึ่งใครอ่านได้เหมือนบองบ้างคะ มา
ไหนปหนึ่งใครอ่านได้เหมือนบังบ้างคะ
ไม่ต้องพูด ที่นะ ไม่ต้องพูด อ้าว อ้าว มาปหนึ่งค่ะ สระอัว
สระอัว
อ้าว นักเรียนดูรูปสระอัวนะคะ มีไม้หันอากาศ
อากาศ
วอแหวน
แอน
สระอะ สระอะ
สระอะ
รวมกันเป็นอัว
อันเป็นอัว
เออ รู้เรื่องไหมเออจ้ะ สระอัว
สระอัว
สระอัว บองนี่แหละทำน้องปหนึ่งมั่วหมดเลย
ตรงนี้แหละทำน้องปหนึ่งว่าหมดเลย
เออ รู้ตัวกลับบ้านไหม
ใช่ไหม
ไม่กลับ <laughs> จำได้หรือยังคะ
คะ
สระอัว มีไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศ
วอแหวน สระอะ อ่านว่า
ว่า
สระอัว อัว สระอัว
สระอัว
เออปหนึ่งจะมั่วกับบองนี่แหละ
มั่วกับบังนี่แหละ
เออ รู้ตัว จ้าเอาไปสระอัวไป
ไอสระอัว
สระเอีย
สระเอีย
มีสระเอ
เอ
อี อี
อี
ยอ อะ อะ เออ บองเนี้ยทะเลาะกับบอง
เออบังนี้
เอีย เอีย เอ
เอ
อี อี
อี
ยอ ยอ
อา
อะ แล้วบองมั่ว
บังมั่ว
เออ บางตัวก็อ่าน บางตัวก็ไม่อ่าน
บางตัวก็ไม่อ่าน
เดี๋ยวส่งกลับบ้านนะ เออ เอา อ่านดีๆนะ เอ เอ อี ยอ
เออียอ
อะ เอ อี ยอ อะ
เออียออะ
อ๋อ ต้องพูดยาวๆใช่ไหม สั้นๆ บองพูดไม่เป็น เอ อี ยอ อะ
ยออะ
เอ อี ยอ อะ
อียออะ
เอ ไปไหนล่ะ เอ
เอ
เอ อี ยอ อะ
อียออะ
แล้ว เอ ไปไหน
ไอ
โอ้ น้องจำไม่ได้มี เอ ด้วย อ่ะ เอาใหม่ค่ะ ฟังดีๆนะคะ
นะคะ
เอ เอ
เอ
อี อี
อี
ยอ ยอ
อ
อะ ตกลงน้องปหนึ่งจะจำได้ไหมเนี่ย
น้องปหนึ่งจะจำได้ไหมเนี่ย
เอ อี ยอ อะ เอ อี ยอ อะ เอ อี ยอ อะ คุณครูว่าบองไม่รู้เรื่องแล้วปหนึ่ง
ว่าฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
เออปหนึ่งรู้เรื่องไหมคะ ปหนึ่งรู้เรื่องไหม
หนึ่งรู้เรื่องไหม
เออยังได้ยินอีก
ได้ยินอีก
คุณครูพูดเบาๆได้ยิน
ได้ยิน
เออแสดงว่าคุณครูต้องพูดเบาๆเออได้ได้ได้
ว่าคุณครูต้องพูดเบา
เออียออะ
เออียออะ
อ๋อต้องให้คุณครูพูดเบาๆได้
ให้คุณครูพูดเบา
สระเอีย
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 เอีย
โอ้ปองชอบให้คุณครูพูดเบาๆสระเอีย
สระเอีย
มี มี
อี
เออียออะ
ยออะ
เออียออะ
ยออะ
แล้วเอไปไหนอะบอง
ไอยาบอง
เอด้วยสิ เออน้องปหนึ่งจำไม่ได้
ปหนึ่งจำไม่ได้
เออเอ เอ เอ เออยาวๆเอ
เอ
เออียออะ
ยออะ
เดี๋ยวมันเอหายทุกทีอะบองเดี๋ยวน้องปหนึ่งก็จำไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
เออกลับบ้านกลับบ้าน ไม่พูดด้วยแล้วเดี๋ยวน้องจำไม่ได้
จำไม่ได้
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เออไปแล้วบ๊ายบาย ไปไป พูดกับบองปหนึ่งจำได้ไหมคะเออบองจำไม่ค่อยได้อะแต่ปหนึ่งต้องสู้บองได้นะบองจำสระเอียไม่ได้บองชอบลืมเอบอกว่าอียออะอียออะอยู่นั่นแหละต้องบอกว่าเออียออะเอีย เออียออะเอียเออียออะเอียได้แล้วปวดหัวกับบองไปอ่านหนังสือกันเถอะมาเล่มนี้ค่ะเปิดเลยอ่านออกเขียนได้เปิดวันนี้บทที่ยี่สิบห้าสระอัวกับสระเอียเปิดค่ะไปอ่านก่อนไปอ่านก่อน
บทที่ยี่สิบห้าสระอัว สระเอีย สระอัวสระเอียวันนี้มีสองสระนะคะสระอัวคล้ายๆกับสระอัวนะคะแต่เพิ่มสระอะเข้าไป ส่วนสระเอีย ก็คล้ายๆกับสระเอียเพิ่มสระอะเข้าไปนะคะ อัวอัว เอียเอียอันนี้อัวอันนี้เอียนะอ่ามาอ่านพร้อมกันแต่ต้องอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ตาขำกะเจ้าดำ ตาขำทำตาตี่ แกว่ามีเจ้าวัวดำ ลัวมายั่วตาขำ ตีเจ้าดำดังผวผว เจ้าดำทำโมโห ลัวเฮโลมาตีตัว ตาขำทำมั่วซั่ว ถูกเจ้าวัวรัวเตะเอา อีกหนึ่งรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบอ่านพร้อมๆกันแบบช้าๆ ตาขำกะเจ้าดำ ตาขำทำตาตี่ แกว่ามีเจ้าวัวดำ ลัวมายั่วตาขำ ตีเจ้าดำดังผวผว เจ้าดำทำโมโห ลัวเฮโลมาตีตัว ตาขำทำมั่วซั่ว ถูกเจ้าวัวรัวเตะเอา
เรามา
อีกหนึ่ง
ทบทวนสระที่เราเรียนเมื่อวานกันก่อนนะ เมื่อวานเราเรียนสระอะไรคะ สระอึ สระอึอยู่ข้างบน และอีกสระหนึ่งที่เราเรียนสระอะไรคะ สระโอ สระโอ สระโอมีโอกับอะ โอกับอะเรียกสระโอ วันนี้มีคำให้มาทบทวนห้าคำ ตั้งใจฟัง ตั้งใจอ่าน ตั้งใจดูนะคะ ไม่ต้องไปดูน้องบองโบก่อนนะ ไม่ต้องไปแอบดูก่อน น้องบองโบตั้งไว้ข้างหลัง วันนี้มาทบทวนคำกันก่อน มาคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง คำว่า คำที่หนึ่ง อ่านว่าอะไรคะ สะกดก่อน มออี มี ออึ อึ มีอึ มีอึอยู่ที่ไหน เราก็หนีทันทีเลยใช่ไหมคะ เพราะว่ามีอึแล้วเหม็นตึตึ ไม่เอาไม่เอา มีอึ คำนี้อ่านว่า มีอึ มีอึ มีไหม ไม่มีดีกว่า ไปนะ มีอึไปได้แล้วนะคะ ไปได้แล้วไป มีอึไป คำที่หนึ่งไปแล้ว คำที่สอง คำที่สอง คำว่า ปอไอ ไป รออึ รึ ยออะงอ ยัง ไปหรือยัง อึไปหรือยัง ไปหรือยังคะ ไปแล้ว อึไปแล้ว ไปหรือยัง รออึรึนะ ปอไอไป รออึรึ ยออะงอยัง ไปหรือยัง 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 ยัง ไปหรือยัง ยัง เอาไปได้แล้วไป คำที่สาม คำว่า ตออึตึ ตออึตึ ตึ ตึ หมิ่นอะไรตึตึ หมิ่นอะไรคะ หมิ่นอึตึตึ หมิ่นอึตึตึ ตึตึก็คล้ายๆกับตุตุหมิ่นตุตุแต่อันนี้ตึตึตออึตึตออึตึตึตึง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวสระอึตออึตึตออึตึตึตึไปได้ตึตึอ้าวมาดูคำต่อไปคำที่สี่ ปอโอโปปอโอโปยออายาโปยาโปยาโปะยานะคะ โปะก็คือโปะลงไปนะคะ เอายามาโปะลงไป ใครโปะยาให้ลูลูคะ ชาลีโปะยาที่ขาของลูลู เพราะลูลูไปเล่นซนมาแน่ๆเลย ก็ถูกโปะยา โปะยา ได้หรือยังคะ โปะยาได้นะ เอาป้าย โปะยา คำสุดท้ายคำนี้ค่ะ ตอโอโตไม้ตรีโต๊ะ มอไอไม้ไม้โทไม้โต๊ะไม้โต๊ะไม้เป็นโต๊ะที่ทำจากไม้เรียกว่าโต๊ะไม้ตอโอโตไม้ตรีโต๊ะมอไอไม้ไม้โทไม้คำว่าโต๊ะใช้ไม้ตรีคำว่าไม้ใช้ไม้โทโต๊ะไม้ได้นะคะโต๊ะไม้ได้นะเอาไปเอาทบทวนอีกหนึ่งครั้งมาขึ้นมาคำที่หนึ่ง มีอึ ไปหรือยังไปหรือยัง ตึตึ ตึตึ โปยาโปยาโปยา โต๊ะไม้โต๊ะไม้โต๊ะไม้ได้นะคะวันนี้คำไม่ยากจำได้นะเอาไปได้แล้วเรียบร้อยวันนี้ทบทวนเรียบร้อยแล้วสระอึกับสระโอแล้ววันนี้ล่ะคะ
One, two, three, come on! Come on, come on. เขียนตามคำบอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะวันนี้แค่ห้าข้อ
ได้นะเอาไป
พร้อมจะเขียนแล้วนะคะเริ่มเลยนะข้อหนึ่งคำว่ามีอึ มีอึ มีอึ เฉลย มีอึเขียนยังไงคะมออีมี มออีมีอันนี้ง่ายเลยมออีมี ออึอึ มีอึ ได้นะคะ ได้แล้วต่อไปคำที่สองคำที่สองคำว่าไปหรือยังไปหรือยัง ไปหรือยัง เฉลย ไปหรือยัง ปอไอ ไป รออึรึ ยัง ไปหรือยัง คล้ายๆกับไปหรือยัง ไปต่อกันที่ข้อที่สาม ข้อที่สามคำว่า ตึตึ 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 เฉลย ตึตึ ยังไงคะ ตึตึ ตอ ตออึตึสระอึต้องมีกลมกลมตออึตึสองครั้งนะคะ ตึตึสระอึต้องมีกลมกลมตึตึหมินตึตึเหม็นตึตึต่อไปข้อสี่ค่ะ ข้อสี่คำว่า โปยา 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 เฉลย โปยา เขียนยังไงคะ ปอโอโป ปอ โอโป ยออา ยา โปยา ได้ไหมคะ โปยา โปยา ได้แล้วนะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อห้า คำว่า โต๊ะไม้ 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 เฉลย โต๊ะไม้ ตอโอโต ต้องเขียนตอโอโตก่อนนะคะ ตอ โอ โต ตอโอโต ไม้ตรี โต๊ะ อย่าลืมไม้ตรี มอไอ ไม้ ไม้โท ไม้ โต๊ะ ไม้ ถูกกันไหม ตรวจเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้ก่อน วันนี้ห้าคำนิดเดียว เสร็จเรียบร้อย ตรวจเลยค่ะ ถูกไหมคะ น่าจะมีคนได้เต็มนะวันนี้ อ่าไหนลองมาอ่านซิคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ มี อึ ไปหรือยัง ตึ ตึ โปะยา โต๊ะไม้ เสร็จแล้ววันนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ววันนี้สองเล่มเรียบร้อยสระอวสระเอียไปแล้วพร้อมกับเขียนตามคำบอกเรียบร้อย อยากคุยกับบองอีกไหมเอาไหมคะคุยกับบองนะก่อนกลับมาบองมาเร็วมาแล้วบองบองไม่พูดบองไม่พูดคุณครูไม่ให้พูดคุณครูยังไม่เปิดบองบองก็พูดไม่ได้ใช่ไหม มาแล้ว มาแล้ว บองมาแล้ว เมื่อกี้เรียนสระอะไรบ้าง
อะไรบ้าง
เมื่อกี้เราทบทวน
ทวน
ทบทวนสระอึ สระโอ สระโอ เออสระอึ อ้าวบอกน้องด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณครูชี้สระ เออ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 ได้ไหม นะฟังดีๆ ฟังดีๆเออได้ได้อ่ะสระอึ สระอึ สระโอ สระอัว สระเอีย สระเอีย เออบองชอบบองเก่งอ่ะ บองเก่งอ่ะ บองฟังครูทุกวันเลยใช่ไหมอ่ะไหนลองถามสิ น้องปหนึ่งจ๋า
หนึ่งจ๋า
จำสระได้ไหมคะ
จำสระได้ไหมคะ
อันนี้สระอะไร
สระอะไร
อ่ะปหนึ่งตอบค่ะสระอะไรคะ สระอึ
สระอึ
อันนี้สระอะไร
อันนี้สระอะไร
อะไรคะ สระโอ
สระโอ
อันนี้สระอะไร
นี่สระอะไร
สระอัว
สระอัว
อันนี้สระอะไร
นี่สระอะไร
อันนี้ตอบแล้วสระอะไร สระเอีย
สระเอีย
โอ้บองเก่งอ่ะบองพูดตามคุณครูนะปหนึ่งอย่าลืมอ่านหนังสือนะแล้วมาเจอกับน้องบองโบใหม่นะคะน้องบองโบไปก่อนนะน้องบองโบง่วงนอนแล้ว
ลืมอ่านหนังสือนะแล้วมาเจอกับน้องบองโบใหม่นะคะน้องบองโบไปก่อนนะน้องบองโบง่วงนอนแล้ว
เออไปได้แล้ว